สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็จะพามาดูควายค่ะ ตลาดนัดควายบ้านชาตินะคะ วันนี้วันเสาร์ค่ะ มีทุกวันเสาร์นะคะ บ้านชาติอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ ชมนะคะ อันนี้ควายแม่ลูกนะคะ สวยค่ะ ก็มีทุกทุกวันเสาร์นะคะ ตลาดควาย เท่าไรค่ะ
หนึ่งแสนห้าพันค่ะ
แสนห้าพันค่ะแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกค่ะ
แม่ลูกแสนห้าพันค่ะ
ลูกเป็นตัว ตัวเมีย
ลูกตัวเมียค่ะ
ค่ะ
แสนห้าพันนะคะ
หนึ่งแสนห้าพัน
อ่ะดูแม่ดูแม่ลูกเขาเขาดูหน้าตาเขาแสนห้าพันค่ะจำมั่มเลยนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกลูกขาดูแข้งดูขาเขาดูเล็บดูลูกเขานะคะแสนห้าพันทั้งแม่ลูกค่ะ แม่ลูกแสนห้าพันค่ะแสนห้าพันนะคะ แม่ลูกแสนห้าพันค่ะ แม่ลูกแสนห้าพันสวยนะคะ ดูท้องท้องเขาเรียกท้องอ่างหรือเปล่าท้องอ่างเนาะวัวท้องอ่างควายท้องอ่างค่ะไม่ใช่ของค่อย ของเขา <laughs> ของเขาเนี่ยเนี่ยไอ้ที่เขาซื้อมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาจะมาแขวนเอาไว้ใส่รถนะคะพาชมบรรยากาศพาชมบรรยากาศควายค่ะ
ตัวสามพันหาน่ะ ขายเมียนขาดทุนหมดแล้ว
สวยๆค่ะ
ห้องหรือห้องขาดทุนเลยไหม
อ่าดูควายเผือกกันนะคะ ดูควายเผือกกันค่ะ
ขาดทุนเลยที่มันเก็บ
โอ้แก่แล้วเนี่ยดูควายเผือกค่ะ
ขายไปเลยคุณแม่
ชมนะคะ ชมนะคะ มีหลายแบบหลายราคาค่ะ
สามหมื่นสามเนี่ยนะ
อันนี้สามหมื่นสามค่ะ แม่ลูกสามหมื่นสาม
ตายกูเพิ่งสามร้อยเลย
เขาเขามาใส่มันยุใส่
มันซื้อมาส่งไอ้ฮอดบ้านซื้อเราสอง
มันยุใส่มันยุทางเขาตัวอยู่ทางเขาอะไร เอาเจ็ดพันนั่นละ
แม่ลูกสามหมื่นสามแม่ลูก แม่ลูกสามหมื่นสามค่ะ ก็มีหลายแบบหลายราคานะคะ สามหมื่นสามค่ะ
ว่าโม่กันมาซื้อที่บ้านเขา
ไอ้รอดสามร้อยนี่ไหมเจ็ดหกพันเจ็ดเขาขายตายว่าคุย เราผมไปขายต่อได้พี่น้อง ไว้ก็ที่ในบุญจะก็ไม่พระ
เยี่ยมเยี่ยมบอย
ชมนะคะ หลายแบบหลายราคา ตัวนี้ก็สวย
เอาเอาเอาสี่ไป
เอาไปเอาสีกระซัง จะขาย
ขาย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 
ขายเราขาดทุนหลายคน ขาดทุน
ขายแล้วเฮ้ยซื้อแพ้ก็บอกต่อแน่ เราเคยเห็นคนเก่งบ่เอาลูกเคยเก่งจับไว้มวยเออมวยเก่งนี่มันตกไปตีกับคนเก่งเราเห็นลูกเคยเจ้าแน่
ล้อรถกับพ่อใส่ยาง
โอ้ มาขายควาย
อาจจะคือหลายคนกับเบิ้งช่วยเลย
จะมาแล้วพูดนะ กันจะได้สิบหาแต่ว่าช่วยเท่าไหร่แสนห้าหมื่น ฮะ มองไหนมันบ่หลายตัวหรอกครับมันมีหมองขายอยู่ นี่ ฮะ ที่ออกละปีไหมน่ะที่ออก
เงินร้อยนึงเนี่ยมีให้เพิ่นบ่ เอาให้เพิ่นนะ
คนที่พวกเขาอยู่
ข้าหมานเพิ่นให้เพิ่นนะ
ห้องมา บักเลี้ยงเราแดงไทยบ่ โคตรตัวคำมึงใหญ่ๆมันใหญ่ปูปูเลยนี่ น่ะอย่าคำมึงเห็นเลยนี่ คำบ่ได้คำหลายเลยเสียมาคำเบิ่นมันจะบาทในประกันให้แน่นี่
ให้แล้วเดี๋ยว
ทำไม่เป็นหรอก
บ่คำมึงเบิ่งนี่คำมึงไม่เห็นแล้วนี่ตามปูปูแล้วนี่ เออ
เท่าไรพ่อใหญ่
ห้องแสนห้าหมื่นครับ
อ๋อแสนห้าหมื่น ราคาแสนห้าหมื่นค่ะ วัวท้องไอ้ควายท้อง
กล้วยนี่เขาต้องลงซื้อเขาเขาเขาต้องลงนี่เขาต้องลงซื้อแล้วแต่แต่ว่าเขารอเงินประมาณเกือบเดือนบัดนี้คนสิขายนี่ลูกเขาจะยึดรถเขาเจ้าเลย จำเป็นต้องขายออกมา เขาจะยึดรถกัน ลูกเลยขายเขาห่อนเงิน เขาก็เลยเขาก็เลยไปซื้อมา มีคนประกันราคาไว้เขาอยู่ มึงเล่นบ่หลายยัง นะ
แสนห้าหมื่นค่ะ ตัวนี้แสนห้าหมื่นแม่ท้อง
อยู่ในท้องอีก ไงเหรอไงเหรอไงเหรอนี่คำมันเห็นแล้วนี่นี่ มันเนี่ยมันว่านั่นนี่คำมันทำเห็นแล้ว เห็นแล้ว มันออกก้อนปีไหมเนี่ย ขนาดเจ้าของ ลูกสาวเราอีเจ้าของรถ อยู่มันตาขุนยาวนี่เลี้ยวเบิ่งบ่ได้บ่เลี้ยวเบิ่ง
ชมเดินดูแม่นี่
คันลูกโตมากคันเป็นตัวแม่นี่เบิ่งบ่ได้เด้ ปวดรับปวดเลย หน้าเลย
มีหลายแบบหลายราคานะคะ ชมบรรยากาศไป
แต่ว่าถึงตัวโตมากปวด
ควายเยอะค่ะ วันนี้ควายเยอะมากเลย
กำไรหอดพันตั้งแต่เก้าร้อยสี่สิบ เอาไปขายก่อนนะเอา สามหมื่นห้าพันห้าครับตัวนี้
สามหมื่นห้าพันห้า
หลายเจ้าอยู่ ขายบ่ได้
เม็ดละคนกับสามสอง
หกพันครับ สามหกหกพัน
ครับผม
แกแต่ถุงไว้เจ้าสองตัวสามหมื่น
โอ้ธรรมดาละไปซื้อได้ถึงนะ
เจ้าก็ สองตัวก็สามหมื่นหกคือเพิ่นมึงเปียก
สามสิบห้าร้อยเจ้ายังว่าตัวอะไรพี่
เจ้าว่าเจ้าเจ้าว่าเพิ่นถือเจ้าก็ถือไปน้ำเพิ่นด้วย
สามหมื่นขวดมาเลย
แน่บ่ครับ
ไประบบจะครับ
ไป
หมื่น เพราะว่า
อืม
เขาได้เล่มเฉยเลย มันบ่เสมอ
โอ้คุยเถอะ
เสมอ บอกพ่อแม่มันถือแม่อยู่บ้านบ่ได้อย่าไปบ่เทียบแต่ว่าแม่อยู่บ้านแม่อยู่บ้านดีกว่าตัวนี้
ตัวไหน
แม่สาวตัวนั้น
แม่สาวไหน
เดี๋ยวยักตัวอยู่เงี้ย
สี่ตัว
ตัวบ้านนั่นขายไป
ผมเอาลูกที่นั่นแม่ออกมาขายไหม
แม่ลูกสามหมื่นกว่า
มันบ่นี่นี่แม่น่ะ
มันมันกระเด้ง
เออพ่อบางบาง
เพราะบางบางกันมาขายได้หาหมื่น
มันเชื่องดี
มันอยู่จังซั่นกันมันอยู่จังซั่นล่ะเอาตัวขาชื่อน่ะมาขายจะไปเอาตัว
โอ้ยครับเขียนด้วยนะ
ชมนะคะบรรยากาศควายเยอะแยะ ไอ้ผอมๆนี่เท่าไหร่เนาะ ชมแม่นี้ก็ได้ค่ะ เท่าไรพ่อใหญ่
มาสักเจ็ดนะ
สามสิบเจ็ด
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดค่ะ ตัวเมียค่ะยี่สิบเจ็ด
ราคาเนี่ย
ราคายี่สิบเจ็ดนะคะตัวนี้ ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ขายหรูหน่อย ห้องที่เราได้เจ็ด ต่อรองราคาเนี่ย
นะคะบรรยากาศ มีหลายแบบหลายราคาค่ะ ควายผู้เยอะแยะ ควายงามก็เยอะแยะ
เจ้าจับไปยังจับจับไปเขาว่า
อันนี้ก็สวย
มีเขามีเขาเป็นลูกอ่าง ลุกขึ้นลุกขึ้นดีๆลูก เจ้าไปเขาไม่เขาเจ้าไม่ได้หายเขาเจ้าว่าหายที่ ได้เงินไป ได้แล้ว
ก็ที่ไปแก่แก่ที่มันเนาะ
มันมีหลายคนมันพูด
ได้รับ
ไปด้าหาแล้วหาเจ้า
<laughs>
ไปนะมันสิว่า มีไม่ได้ใบ นี่จะเล่าใบ
หลายแบบหลายราคาค่ะ
ไปแก่มา
เสียนักที่ตัวขายเมื่อครับคุณ
เอานกเอี้ยงที่น้ำปลา
ชมนะคะ ชมบรรยากาศตลาดนัดควายค่ะ วันนี้ที่บ้านชาตินะคะ วันเสาร์ค่ะ ตลาดนัดวันเสาร์ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ โขดใหญ่ โขดใหญ่ตัวนี้สวยมาก ควายเผือก ควายเผือกนะคะ
อืม
มัดไว้เนี่ยเขาซื้อแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
ซื้อแล้วก็ซื้อจะเอาไปให้ตาเขามั้ง
เขาไว้ขึ้นรถเนาะ
จ้ะ
เท่าไรเนี่ยตัวนี้ประมาณเท่าไร
ก็ซื้อมาสองหมื่น
สองหมื่น
อืม
เขาซื้อ
จ้ะเขาซื้อ
เขาซื้อด้วยเนาะ
จ้ะ
ตัวผู้เนี่ยอ๋อตัวผู้ เขาซื้อได้สองหมื่น
โอนฝาคุมหัวน่ะ
อืมสองหมื่น
จ้ะ
ราคาพอฟัง มันก็มีถูกมีแพงมีหลายราคานะคะ
ใช่จริง
พอซื้อไปเลี้ยงเล่นอยู่เนี่ย
จ้ะ
เนี่ยหนังมันเต็มเนาะ
ตาเขาเอาควายดำไม่ให้สวยๆก็ไม่เอาจะได้แต่ควายเผือก
<laughs>
มันก็ไม่ใช่คนขี้เหร่
อยากเลี้ยงจะขู่อยู่เด้
ขี้เหร่ผมก็บอก
สวยสองหมื่นค่ะพี่น้องเขาซื้อสองหมื่น
ป้าไป สามพัน
เออ
โอ้ยไปนะ
หางดอก
เออหางดอกจะหักสามพันยังไงก็ตาบอดเหรียญมาถูกทาง หางดอกช่างวะ เรียกว่าหางแดงไปทำไปพูดด้วย
ควายแถวพี่ไม้มาหลายเนาะ
จ้ะ
พี่ไม้เลี้ยงหลาย ฝากช่องเจ้ตุ่มพารวยด้วยนะคะ YouTube ค่ะ โอ้ยดูไอ้นี่โขดใหญ่โอ้ยเหมือนแรดเลยพี่น้อง ตัวผู้ค่ะตัวผู้ สวยๆเยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลยนี่เลยดูแม่นี่ ถ้าประมาณนี้ก็หลักแสนขึ้นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะดูแม่นี้ แม่นี้กี่บาท ดูแม่นี้นะคะแม่นี้กี่บาท
แม่ไงล่ะ เจ้ามาตั้งเขาไปเรียนแล้ว
แม่นี้สวยสวยสวย
ทำเจ้าทำ เจ้าไปเจ้าสิมักแม่ไงล่ะ ไง
แม่
บ่ต้องเอากันดอกเจ้าบ่ไปบอกกันเจ้าให้ไปเบิ่งไปเบิ่งเบิ่ง เนาะ
เป็นคนนี้เหรอ
สวยสวย
ประชาสัมพันธ์ค่ะพี่น้องเจ้าของรถที่จะไปทาง
แม่นี้เท่าไหร่ค่ะ แสนเก้าแม่ลูกเนาะ
รับลูกค้าไปด้วยหน่อย ควายน้อยสี่ตัวนะคะ ท่านเจ้าของรถท่านใดที่จะรับจ้างก็ได้นะคะ รับจ้างก็ได้
นี่แสนเก้าค่ะพี่น้อง แสนเก้าค่ะ
ไปหาเขาจะเข้า
นี่ลูกค่ะ ลูกตัวผู้ แม่นี้แสนเก้าค่ะ แม่ลูก แสนเก้านะคะ
ได้แต่ไหน
เท่าไหร่คะ
บ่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 เอา ตัวไม่ไหวเพียงนั่นน่ะ ถือว่าสันจะว่าสั้นราคาเท่านี้
เท่าไหร่พ่อ
ถือว่าสันเอาลูกพี่จะว่า
เท่าไหร่
แต่เก้าวัน
สี่หมื่น
ห้าหมื่นกว่ามันก็ไปตรงสิ
สี่หมื่น สี่หมื่นค่ะพี่น้อง
เห็นบ่ สี่หมื่นครับ อืมมันถือไง ไปจับไปดอกนั่นตอนถึงมันเสียงหนังไหนไหวเนี่ย ไปสี่หมื่น ไป
สี่หมื่นค่ะ
น้องเราที่ต้องการนะคะจะรับจ้างไถบรรทุก
ต้องพอไป ไปถามคนว่าต่อขอซ้ำ คนว่าเขาได้ซื้อจากตัวคนหัวก็เริ่มซื้อตัวนี้
บ้านทวงเนี่ยอะไร
ไปถามลูกพี่เอาว่าเขาบอกว่าฉันว่า
สี่หมื่นค่ะพี่น้อง
บ้านทวงบ้านม่วงค่ะ
ว่ากัน ท่านจะไปคิดว่าข้างหน้าเขาก็ว่านั่นน้อยๆมันว่าข้างหน้า
สี่หมื่น
ทั้งมาเนาะทั้งมันไปทั้งมันนั่นยาก ถึงจะสิไปเลี้ยงก็สิไปเลี้ยงยากอีกไง ว่าไว้วางกันบ่หมายความ
นี่ราคาสี่หมื่นนะคะสี่หมื่นค่ะ
ไปกันสิมันยากอีกเพราะไปไปไปถ้ามันติดไปไปก็เลี้ยงบ่ได้บัดนี้
ตัวผู้ค่ะตัวผู้ เขาซื้อแล้วสี่หมื่น
เดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ